พอได้ฟังแล้วก็ย้อนคิดมาถึงพวกเราถึงตัวเรา ถ้าสมมติว่าชีวิตเรานี่ ไม่มีวันพรุ่งนี้ คือเราต้องตายในวันนี้คืนนี้ วันพรุ่งนี้เราอาจจะต้อง พัดพรากจากทุกสิ่งที่เรามี จะมีเงินมีทองจะร่ำจะรวย จะมีเกียรติมียศ มีอะไรทุกอย่าง ที่พวกเราผูกพันเกี่ยวข้องพ่อแม่ผัวเมียพี่น้อง หรือว่าญาติธรรม ที่เราผูกพันที่เรารู้จักกัน ถ้าวันพรุ่งนี้เราต้องตายจากกันหรือว่าเราต้องพัดพรากจากกัน คิดว่าวันนี้เรา พร้อมหรือยัง วันนี้เป็นวันที่ ดีที่สุด ในชีวิตของพวกเราหรือยัง อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ เป็นเรื่องที่เราต้อง ต้องพิจารณาต้องไม่ประมาท เพราะว่าถ้าวันนี้เป็นวันที่ ไม่ดีอย่างเงี้ย เป็นวันที่เลวร้าย เป็นวันที่ลุ่มหลง เป็นวันที่เราประมาท ในชีวิตในจิตใจของเรา ที่เราไม่สามารถที่จะ มีที่พึ่ง ด้วยบุญก็ดี ที่เราจะต้องทำที่เราต้องสร้างให้กับตนเอง เพราะว่าบางคนนี่ ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นบุญ แต่ละวันก็ผ่านไปผ่านวันผ่านคืนไป อยู่กับโลก อยู่กับกิเลส อยู่กับความโกรธอยู่กับความเกลียดอยู่กับความ อาฆาตพยาบาทอิจฉาริษยาน้อยอกน้อยใจ คือจิตใจมันอยู่กับความความทุกข์ เมื่อจิตใจเราอยู่กับความทุกข์ ตายไปผล ที่เราจะได้รับ ก็ย่อมจะเป็น ความทุกข์ ที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเรา เพราะอะไร เพราะจิตใจเรามัน จิตดวงสุดท้ายที่มันดับ มันก็จะดับไปกับ ความทุกข์ ไม่ใช่ความทุกข์ดับ คือจิตใจเรามันอยู่กับความทุกข์จนดับ จนตาย อันนี้พวกเราทั้งหลายจึงต้องไม่ควรประมาทในชีวิต ในการเดินทางในการเกิดมา ในการแสวงหา ทำอย่างไรจะให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด ถึงแม้ว่าจะมันจะไม่ใช่วันที่ดีที่สุด แต่เราจะทำอย่างไรให้ดีที่สุด ความดีอยู่ที่ไหน เราจะทำได้อย่างไร และเราทำความดีได้ ผลได้คุณได้ค่า หรือว่าทำความดีแล้วเราเป็นทุกข์ ทำความดีแล้วเรามีปัญหา หรือว่าเราไม่ทำความดีเลยไม่สนใจกับความดีเลย หรือว่าเราอยู่กับบาป อยู่กับความชั่ว อยู่กับอกุศล อยู่กับความโลภความเห็นแก่ตัวอยู่กับความโกรธ ความเกลียดอาฆาตพยาบาทอยู่กับความอิจฉาริษยาอยู่กับความหลง ในความเป็นในความมีของตนเอง คือหนึ่งละ อยู่กับความชั่ว สอง ไม่อยู่กับความดี อาจจะไม่ได้อยู่กับความชั่วเลย แต่ว่าไม่ได้ทำความดี ไม่ได้สนใจสิ่งที่ดีที่มีคุณค่า อยู่กับการละเล่นอยู่กับการเพลิดเพลิน สนุกสนานไปอาจจะไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้เบียดเบียนใครหรอก แต่ว่ามันอยู่กับความลุ่มหลง แต่ว่าบางคนเนี่ยอยู่กับความดี เช้ามาตื่นมาก็อยู่กับความดีสายมาก็อยู่กับความดี บ่ายมาเย็นมาค่ำมามืดมา จนก่อนจะนอน เราก็ได้อยู่กับความดี คืออยู่กับสิ่งที่มันมีคุณมีค่า ในชีวิตในจิตใจของเรา ความดีเหล่านั้น เราจะทำที่ไหน เราจะทำอะไร ทำกับใคร เริ่มต้นที่ตัวเราเนี่ย ความดีอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวเราเลยนะ ตัวเราทำอะไรได้บ้าง ประโยชน์ตน ที่เราจะต้องทำความดีให้กับตนเอง ดีอยู่ที่ไหน อยู่ที่กาย อยู่ที่การกระทำ อยู่ที่วาจาอยู่ที่การพูดอยู่ที่การคิด กุศลกรรมบท จะแยกออกมาเป็น ในเรื่องของบุญกิริยาวัตถุจะเป็นบุญกิริยาวัตถุสามบุญกิริยาวัตถุสิบ อันนี้ก็ให้เราได้สรุป คือให้เราเข้าใจง่ายๆว่า ความดีนั้นอยู่ที่เราเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเนี่ย ที่เราจะต้องทำให้มันเกิดขึ้น ความชั่วอยู่ที่ไหน ความชั่วก็อยู่ที่ตัวเรา หลักในการพิจารณาหลักในการศึกษาหลักในการปฏิบัติ หลักในการพิจารณาคืออะไร ไตรลักษณ์ ให้เราได้เห็นการไม่ เห็นความไม่เที่ยงเห็นการเปลี่ยนแปลง ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เราทั้งหลาย ไม่ควรประมาท เพราะว่าชีวิตมันไม่เที่ยงอะ ตั้งแต่เราเกิดมาจนป่านนี้เราก็เห็นความไม่เที่ยง ต่อไปมันก็จะไม่เที่ยงอีก แต่ว่ามันจะไม่เที่ยงแบบเสื่อมลง เรียกว่าสูญเสียสูญ อะไรต่างๆที่มัน มันลบ เรียกว่ามันไม่เที่ยงในทางที่ดีที่มันจะพัฒนา ที่จะสามารถทำให้เกิดความเจริญได้ ไอ้ความไม่เที่ยงนี่เราก็ต้องเข้าใจ เข้าใจแบบว่าเราจะ พิจารณาอย่างไร ในการที่เราจะเห็นโทษมัน หรือว่าเราจะเห็นคุณมัน ในการพัฒนาในการยกระดับจิตใจของพวกเราให้มันสูงขึ้น ให้มันไม่เที่ยงให้มันดีกว่าเดิม ให้มันเจริญกว่าเดิม ไม่ให้มันตกต่ำไปกว่าเดิมเพราะว่าจิตใจเรามันไม่เที่ยง สิ่งที่เราต้องพิจารณา มองเห็นความทุกข์ ชีวิตที่เกิดมามีทุกข์ทุกข์กายก็ดีทุกข์ใจก็ดี กายที่เป็นหลังของโรค สารพัดโรค กายที่เราต้องเจ็บต้องป่วยต้องทุกข์ต้องทรมาน จิตที่มีโรค ไม่ใช่โรคแบบเจ็บปวดทรมานได้ ในกายใน สังขารแต่เป็นโรคที่มันเจ็บปวดทางจิต โรคของความโลภ โลภของความโกรธโลภของความโกรธโลภของความหลง ที่มันมีอยู่ในจิตในใจเรา กายก็มีโรคจิตก็มีโรค ชีวิตเราก็เลยต้องทุกข์ ความทุกข์ที่มันเป็นโรคเผารนจิตใจความรุก ความทุกข์ที่มันทำให้สังขารร่างกายเราเจ็บปวด ทุกข์ทรมาน ความทุกข์ ที่มันเกิดขึ้นต้องพิจารณาให้เห็นโทษมัน ในการที่พวกเราทั้งหลายจะ ไม่ประมาท ในกายก็ดีในจิตก็ดี พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแล้วเป็นทุกข์แล้ว และให้เราเข้าใจว่า ชีวิตเราเนี่ยมันไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ อนิจจังทุกขังอนัตตา อันนี้คือสิ่งที่เราต้องต้องพิจารณา สิ่งที่เราต้องศึกษาที ศึกษาในการที่เราจะต้อง เป็นผู้สำรวม ระวัง ไม่ให้ บาป ที่มันเกิดขึ้นมันมันเกิดขึ้นอีก พิจารณาในการละบาป และไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก สร้างกุศล อะไรที่มันดีงามให้มันเกิดขึ้นให้มันเจริญ แต่ว่าให้เราเข้าใจว่า เรานี่ต้อง ต้องเว้น ในส่วนของโยมอาจจะศึกษาเรื่องการให้ทานเรื่องการเสียสละ เรื่องการทำบุญ เพื่อให้เราได้ ความรู้สึกที่มันมันอบอุ่นมันมั่นใจ ว่าเราได้ทำอะไรที่มันเป็นที่พึ่งให้กับตนเอง ศึกษาเรื่องศีล ที่เราไม่เป็นล่วงเกินประมาทพลาดพลั้งเอาเปรียบ เบียดเบียน จนถึงการภาวนา จนถึงการเจริญสติเจริญปัญญาให้มันเกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องศึกษา ในการศึกษานะเพื่อการปฏิบัติ การปฏิบัติอยู่ที่ไหน ละชั่ว ทำดี ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เมื่อเราศึกษาแล้วเราก็มาวัดว่าเราละชั่วได้ขนาดไหน ทำดีได้ขนาดไหน ปล่อยวางจิตใจได้ขนาดไหน ความเจริญทางจิต ในการฝึกฝนในการปฏิบัติวัดกันอยู่ที่สามอย่างนี้ อยู่ที่ไหนอยู่ที่ละชั่ว อยู่ที่ทำดี อยู่ที่เราสามารถชำระขัดเกลาจิตใจของเรา ให้มันบริสุทธิ์ สามารถที่จะปล่อยวางความทุกข์ความยึดมั่นถือมั่น ในกายก็ดี ในสักกายทิฏฐิ ที่เรามีที่เราเป็น ในจิต ในความหลง ในกายในสังขาร ในกิเลสตัณหา ที่มันมีอยู่ในจิตในใจเรา อันนี้พวกเราทั้งหลายจึงต้องมาศึกษาและก็มาปฏิบัติ เพื่อให้วัน แต่ละวันเป็นวันที่ดีที่สุด บางทีบางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรแบบสลับซับซ้อนมากเลย ในการปฏิบัติเนี่ย แต่ว่าบางครั้งมันก็มีรายละเอียด ที่มันแยกย่อยที่เราต้อง ที่เราต้องศึกษาไป หรือว่าในการที่เราจะนำไป พิเคราะห์ พิจารณา ให้มันละเอียดให้มันลึกซึ้ง ถ้าใครมีเวลาถ้าใครสามารถศึกษาได้ แต่ว่าในทางการปฏิบัติแบบ แบบง่ายๆที่เราไม่ต้องไปคิดอะไรสลับซับซ้อนมาก สรุปว่าแต่ละวันของพวกเรานี่ อันนี้ว่าเช้าฟังแล้วจะมาคิดจริงๆเนี่ย คุยกับโยมโยมบอกว่า โยมคิดว่า วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของโยมก็ได้พรุ่งนี้โยมอาจจะไม่ได้ทำบุญอีก พรุ่งนี้โยมอาจจะไม่ได้ ทำอะไรที่มันมีคุณค่าอีก อาจจะตายวันนี้คืนนี้ โยมก็เลยต้องทำไปทำบุญไปปฏิบัติไปนู่นไปนี่ ให้วันสุดท้ายของชีวิตนี่เป็นวันที่ดีที่สุด คิดแล้วบางทีเรายังประมาทเลย พอได้ฟังโยมพูดแล้วก็มาคิดในใจ แล้ววันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของเราหรือเปล่า ในการทำหน้าที่ประโยชน์ ในส่วนตนที่ได้พูดถึงว่า วันนี้เราทำดี ให้กับตัวเรามากน้อยขนาดไหน ตั้งแต่การสร้างอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศล ทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดี สามารถที่จะ เอาชนะความทุกข์ในจิตในใจ สามารถที่จะ สร้างสติสร้างปัญญาให้เกิดขึ้นกับตนเอง ให้เราไม่ประมาท ในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราเป็น ทุกอย่าง ในการที่เราจะเข้าถึงพระโสดาบัน ท่านก็ให้เราได้เข้าใจใน กายเนี่ย สังขารเนี่ย ว่ามันไม่ใช่ของเราจริงๆถึงมันจะเป็นของเรา เราอาศัยมัน ในการทำความดีในการสร้างบารมีให้กับตนเอง วันหนึ่งเราต้องจากสังขารนี้กายนี้ต้องแก่ต้องเฒ่าสุดท้ายแล้วต้องตาย อันนี้เราต้องเข้าใจตรงนี้ให้ได้นะ ถ้าไม่งั้นเราอาจจะหลงเราอาจจะติดอยู่จน จนไม่รู้ ในการที่เราจะเอาประโยชน์หรือว่าปล่อยวาง ในสังขารนี้ แล้วก็ให้เราเข้าใจว่า การที่เราปฏิบัติ ในการที่จะทำให้เกิดจิตใจ ให้มันเจริญเนี่ย เราต้องมีข้อวัด เราต้องมีศีล ศีลพัตตปรมาสอะไรที่มัน ไม่ได้เป็นไปเพื่อการขัดเกลาไม่ได้เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ อันนี้เราต้องพิจารณาแล้ว ไม่ให้มันหลง ในพิธีกรรมพิธีการในอะไรอะไรต่างๆที่พุทธเจ้าไม่ได้ให้ เราประพฤติ ไม่ให้เราปฏิบัติ ไม่ได้เป็นอริยกันตศีล คือศีลที่นำเราออกไปจากข้าศึก คือกิเลสคือความทุกข์ อันนี้เราก็มาดูที่ตนเอง ที่เรามาวัดเรามารักษาศีลเรามาอะไรอะไรเนี่ย มันเพื่อขัดเกลาตนเอง หรือว่าเพื่อมันเอาชนะคนอื่นหรือเพื่อที่จะ อะไรอะไรที่มันไปแข่งขันก็ดี หรือว่ามีความรู้สึกอิจฉาน้อยใจ อะไรต่างๆในการแสดงออก ในการรักษา กายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดี และเราเชื่อมั่น ในคุณของพระรัตนตรัย ในคุณพระพุทธในคุณพระธรรมในคุณพระสงฆ์ ในการที่เราจะเอาสิ่งเหล่านั้นเข้ามาสู่จิตใจเรา ในคุณพระพุทธ ที่เราจะต้อง มีพระบริสุทธิ์ที่คุณ มีพระปัญญาธิคุณมีพระมหากรุณาธิคุณ เอาคุณเหล่านั้นเข้ามาสู่จิตใจเรา ให้เราปฏิบัติเพื่อหวังความบริสุทธิ์ มีความเมตตากรุณาต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง มีสติมีปัญญา ในการที่จะคุ้มครองตนเอง หรือว่าที่เราจะเกี่ยวข้องกับคนอื่น มีพระธรรม ที่เราจะต้อง เป็นเหมือนกับ ผู้ที่ รู้ รู้ความจริง พุทธภาวะที่ว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่เราจะต้องเอาเข้ามาใส่จิตใจเราเป็น เป็นผู้ที่รู้คุณของพระธรรม ในการที่เราจะน้อมนำเข้ามาสู่จิตใจเรา ให้เราเห็นความจริงสิ่งที่มันเกิดขึ้น ว่าสิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เราไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ รู้ความจริง แล้วเราจะอยู่กับความจริงอย่างไร ในการทำกิจทำหน้าที่ เพื่อให้เราสามารถที่จะเอาประโยชน์ไม่ให้มันเป็นโทษ กับความจริงเหล่านั้น ในหน้าที่ของเราก็ดีในกิจในการเป็นอยู่ของเราก็ดี เชื่อในคุณของพระสงฆ์ ในการที่เราจะต้องปฏิบัติได้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรง เอาท่านเป็นแบบเป็นอย่าง ท่านยังอยู่ได้ อยู่ง่ายกินง่าย แล้วก็ปฏิบัติเพื่อให้ เพื่อที่จะให้เป็นไป ในการที่จะนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ อันนี้เราก็ต้องสร้างคุณเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นกับตัวเรา ในการที่จะให้ได้ประโยชน์ ศรัทธาเชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรัย ไม่ได้เชื่อแบบงมงายไม่ได้เชื่อแบบอ้อนวอน ไม่ได้เชื่อแบบความแบบ ไม่มีเหตุไม่มีผล แต่เราจะเชื่อด้วยเหตุด้วยผล ที่จะนำตน ไปสู่การปฏิบัติที่มันถูกต้อง ในอริยสัจในอริยมรรค ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงถือว่าเป็นผู้ที่ไม่ประมาท วันนี้เป็นวันดีที่สุดของท่านไหม แล้ววันพรุ่งนี้ล่ะ วันต่อไปล่ะ ถ้าสมมติว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต เราจะทำคุณประโยชน์ให้กับตนเองอย่างไร เราจะทำคุณประโยชน์ที่สามารถทำได้ให้กับคนอื่นอย่างไร ถ้าเรายังไม่ได้ทำอะไรที่มัน ที่มันสมควรทำกับคนที่เรารักก็ดีกับคนที่มีบุญมีคุณกับเราก็ดี หรือว่าเราที่ยังโกรธยังเกลียดยังอาฆาตพยาบาท ที่เรายังไม่ได้ให้อภัยยังไม่ได้ปล่อยวางยังไม่ได้ยกโทษให้ หรือว่าใครที่เราทำผิดทำพลาด ยังไม่ได้ขอโทษ ยังไม่ได้ขอขมา ยังไม่ได้ทำอะไรที่ให้มันปลดเปลื้องกรรมเวรในจิตในใจเรา อันนี้วันสุดท้ายของชีวิต ถ้าเรา ไม่มีโอกาสได้ทำอีกเราจะทำอย่างไร ประโยชน์ในส่วนที่เราจะทำกับบุคคลอื่นที่เราเกี่ยวข้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผัวเป็นเมียเป็นพี่เป็นน้องครูบาอาจารย์ จะไม่ต้องมาเสียดายทีหลังจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลัง อันนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งที่ฝากไว้ ให้ท่านได้คิดพระคุณเจ้าก็ดีญาติโยมก็ดี พวกเราจึงมาสร้างวัน ทุกวันให้เป็นวันที่มีคุณค่า ในเวลาของชีวิตเราที่ ที่มันไม่นานเลยนะ ถ้ามองดูภาพรวมของชีวิต หลายคนก็แก่ก็เฒ่าแล้วจะอยู่ได้อีกกี่วันก็ไม่รู้ แม้แต่อาตมา ที่ยังเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้ถึงแก่ถึงเฒ่าหรือเปล่าตายก่อนก็ไม่รู้ ชีวิตนี่มันไม่แน่นอนเลย บางครั้งเราจะมามัวมาหลง หรือว่าเอาเวลาไปโกรธไปเกลียดไปอิจฉาริษยา น้อยอกน้อยใจ เวลาของชีวิตมันไม่พอที่จะให้เรามาเกลียดใครนานๆเรียกว่า มาอิจฉาริษยาใครมาน้อยอกน้อยใจบางทีมันเหนื่อยเปล่า เสียเวลาเปล่า เรามาเอาประโยชน์ให้กับตนเองให้ได้ สร้างคุณค่าให้กับตนเองให้ได้ ขออนุโมทนาในความภาคเพียร ในการเดินทางในการประพฤติในการปฏิบัติของพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ ช่วงเวลาที่พวกเราเดินทางร่วมกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่วันที่ดีที่สุดแต่ก็คิดว่าเราพยายามทำหน้าที่ของเรา ดีที่สุดแล้วแต่มันจะได้ขนาดไหนดีขนาดไหนอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคน ในการดูแลอุปถัมภ์ ในการเดินทางในการปฏิบัติชีวิตของพวกเรา มีผิดมีพลาด มีประมาท แต่ว่าเราก็สามารถที่จะกลับเนื้อกลับตัวแก้ไขเปลี่ยนแปลง อะไรที่เคยผิดพลาดให้ดีได้ ให้สามารถที่จะเจริญได้หรือว่าทำให้เกิดคุณค่าได้ทั้งในส่วนตนก็ดี หรือว่าที่เราเกี่ยวข้องผูกพันกับใครก็ดี อย่าให้เวลาที่เรามีอยู่ที่เหลืออยู่เป็นเวลาที่ ไม่สามารถทำให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ให้เราใช้เวลาที่มีอยู่ที่เหลืออยู่ให้ได้ประโยชน์ให้มีคุณค่าให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรม ในคุณงามความดีในพระศาสนา จงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ